ดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า มื้อนี้น้องปันก็สิมากินตำบักหุ่งค่ะ กับผักกาดขาวค่ะ แล้วก็ตำบักหุ่งนะคะ เผ็ดเผ็ดแซ่บๆแน่นอนค่ะ แม่น้องปันนะคะทำอร่อยอยู่แล้ว มาลองกินกันเลยค่ะ อันนี้ก็สิเป็นผักกาดขาวด้วยค่ะ นี่สดๆเลย แล้วก็สิฉีก ปากแม่ค่ะ เราจะลองกินนิดหน่อยดูค่ะ เรามาลองจิ้มน้ำค่ะ อืม แซ่บ นัวมาก เอาสำนีพอเผ็ด อืม แซ่บเผ็ด เผ็ดมาก ก็คือแบบแซ่บนัว เผ็ดทุกอย่างเลยค่ะ ผักกาดก็คือ สดๆเลย อันนี้เป็นอาหารเที่ยงของน้องปันด้วยค่ะ ส่ำนี้เด้อค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปพบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย